มาดูกรณีหญิงสาวที่จังหวัดตรังนะคะที่เสียชีวิตมีการเผยแพร่ภาพในโซเชียลมีเดียว่าหญิงสาวคนนี้เนี่ยทานเสริมอาหารก็คือเรื่องของยาต่างๆเนี่ยที่มีส่วนผสมของหมามุ้ยและปรากฏว่ามีอาการแพ้จนกระทั่งเสียชีวิตในที่สุดเมื่อวานนี้ค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นทำให้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่ามีการกำหนดให้เอาหมามุ้ยเนี่ยมาผสมในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆแล้วหรือนะคะเมื่อวานนี้กยอยก็เลยออกมายืนยันว่าไม่เคยอนุญาตให้ใส่สารสกัดหมามุ้ยในผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
หมามุ้ยเนี่ยมีสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทโดยการยืนยันครั้งนี้นะคะมาจากนายแพทย์ไพศาลดั้นคุ้มรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.ที่แถลงนะคะว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยอย.ไม่เคยอนุญาตให้นำเมล็ดหมามุ้ยที่มีสารที่ชื่อว่าแอลโอปา ที่มีผลกระทบนะคะต่อการเคลื่อนไหวหรือว่าทำให้ความดันโลหิตต่ำมาใช้ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผลิตภัณฑ์ที่หญิงสาวรายดังกล่าวเนี่ยใช้แล้วก็จำหน่ายภายใต้ชื่อ Reset ซึ่งก็พบนะคะว่าผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยมีการกล่าวอ้างสรรพคุณเกินจริงจากนี้ไปอย.จะเร่งตรวจสอบและดำเนินคดีทั้งนี้อย.จะมีการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามตรวจสอบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จำหน่ายในท้องตลาดผ่านสื่อต่างๆอย่างเข้มงวดค่ะเพื่อเป็นการคุ้มครองความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคเพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอยเกินจริงส่วนเราเนี่ยเป็นผู้บริโภคจากนี้ไปเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจสอบสรรพคุณแล้วก็เห็นการโฆษณาบางทีเนี่ยไม่ใช่ว่าเชื่อไปทุกอย่าง
ค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์ทำให้ขาวทำให้ผอมจริงๆของพวกนี้ถ้าเกิดว่าอะไรที่ผิดธรรมชาติเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งนั้น
อืม ใช่ดิฉันเคยไปคุยกับอย.
อืม ค่ะ
ทางคุณหมอเนี่ยบอกว่าเวลาที่เราทานเข้าไปอ่ะมันก็จะได้ผล
ค่ะ
บางคนก็จะได้ผลแต่คุณต้องนึกว่าพอคุณหยุดทานสภาพผิวหรือความสวยงามของคุณก็จะกลับมาเหมือนเดิมมันก็จะเหี่ยวย่นสีผิวคล้ำอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแล้วที่สำคัญคือไตคุณก็ทำงานหนักขึ้นด้วยทุกอย่างมีดีแล้วก็มีโทษเหมือนกันหมดนะคะนี่คุณหมอบอกเลย
อืม ค่ะ อืม อืมเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ดิฉันไม่ทานอะไรเลย
เหมือนกันค่ะแต่ว่าพักกันสักครู่แล้วช่วงหน้ามาดูความเดือดร้อนของคนกรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้อย่างที่บอกไป
เออ ค่ะ
โอ้โหรถติดหนักหนาสาหัสมากบางคนอยู่บนถนน สี่ห้า ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นและแนวทางแก้ไขของกทมจะเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ